ที่รัก
กดไม่ดูเลยว่าทำอะไร
<laughs> มีรถปุ๊บอันดับแรกที่จะต้องทำคืออะไร
อันดับแรกก็ต้องติดกล้อง
โอ้โห มึงก็โยนไปอย่างอื่น
เข้าลูกค้าเลยเขารู้แล้วไงว่าจะไปไหน
เติมน้ำมันก่อน โอเค โอเคไปเลือกซื้อกล้องติดหน้ารถยนต์กันจะมาดูว่าเราจะไป ซื้ออะไรเอามาติด ที่นี่ครับเป็นโชว์รูมของ iMuki นะครับจะอยู่แถวสุขุมวิท103นะครับอุดมสุขซอย25ที่นี่ที่ผมบอกไปว่าผมทำเบาะนี่เบาะ VIP เบาะฮุนไดนะครับเบาะยาริสก็ทำที่นี่หมดเลยแล้วก็นี่ ที่บอกว่า VIP กัปตันซีทของพวก รถตู้อะไรทั้งหลายแหล่นี่มีเคาน์เตอร์มีอะไรพวกนี้ด้วยเดี๋ยวจะพาชมก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับที่นี่นะครับมีที่หุ้มพวงมาลัยเป็นแบบหนังนะครับเป็นแบบว่าหุ้มสวมทับไปเลยกล่องข้างอ๋อเสียบต่อช่อง USB ได้ มีถังขยะเป็นซิลิโคนแล้วของที่นี่นะครับราคาไม่แพงนะครับอย่างตัวนี้กระเป๋าใส่สัมภาระหลังเบาะนะครับ399 บาทไอตัวหุ้มพวงมาลัยนะครับหนังแท้ก็399 บาทหรือใครที่จะหุ้มหนังพวงมาลัยแบบเย็บไปเลยนะครับถาวรเขาก็รับทำด้วยนะฮะยังไม่หมดนี่ ที่ร้านมีอันนี้ด้วยอันนี้น่าสนใจคือ Jump Start เป็นตัว Jump Start นะครับก็มีขายด้วยอันนี้คือดีมากมันควรที่จะมีติดรถเอาไว้ทุกคันทุกคนนะครับเพราะว่าเวลามันไป แบตหมดกลางทางหรือว่ามันอุบัติเหตุอ่ะพวกนี้อันนี้สำคัญมากๆมีรับทำพรมด้วยพรม 5D แล้วก็มีพรมกระดุมถ้าเกิดพูดถึงภายในผมว่าที่นี่ครบเลยนะขาดอะไร กล้องติดหน้ารถยนต์มีทำเบาะมีแต่งเบาะ VIP ได้ทำเปลี่ยนเบาะหนังได้หุ้มแผงข้างประตูได้หุ้มพวงมาลัยได้มีพรมในรถแบบ 5D
คนคอมเมนต์ว่า
ฮะมีคนคอมเมนต์
ขาดอย่างเดียวคนนั่งไปด้วย
อ๋อมีคนคอมเมนต์ว่าขาดอย่างเดียวคนนั่งไปด้วย มาหาที่นี่ไม่มีนะ <laughs> ที่นี่เขามีครอบครัวมีลูกมีผัวกันหมดแล้ว <laughs> อ่ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกล้องติดหน้ารถยนต์กันแล้วนะครับนี่เราอยู่กับพี่ตู้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอยสวัสดีครับ
พี่ตู้เขาจะดูแลเรื่องกล้องติดหน้ารถยนต์พวกอ c เซสซอรี่อะไรภายในอยู่ที่นี่
ใช่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รถยนต์อะไรเงี้ยครับที่นี่ครับเรื่องความปลอดภัยเรื่อง อำนวยความสะดวก
ไล่มาเลยอันนี้มันจะเป็นตัวที่กล้องที่มันติดกับตัวกระจกมองหลังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็มีแบบนี้แล้วก็มีดีดีไปมีเซเว่นตี้ไมล์
ครับ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ โจทย์ของผมครับพี่ตู้ผมอยากได้กล้องติดหน้ารถยนต์ความละเอียด 4K
อืมครับ
มีไหมพี่ที่นี่
มีครับ 4K มีให้เลือกอยู่ประมาณ 2-3 ตัวครับ
2-3 ตัวขอจิ้มไม้ผมดูหน่อยพี่ 4K
ได้เลยมี 2 ตัวนะครับ มีตัวนี้ตัวนี้
จะมี DD ไป
DD Pipe X5 Pro นะครับใช่
X5 Pro อันนี้เป็น 4K ครับผมแล้วมีไหนพี่
นี่ครับ 70 Mile A800S ตัวนี้ก็ 4K เหมือนกัน
A800S อันนี้ 4K เหมือนกัน
4K มีหน้าและหลังทั้งคู่นะครับ
หน้าหลังทั้งคู่
ครับ
DD ไปเท่าไหร่พี่
DD ไปประมาณ10,000
10,000 4K โอเคแล้ว70
ใช่
ไมล์
6,000ครับ 1,000 กว่าบาทครับ
6,000 ก็ยังแพงอยู่นะ ผมอ่ะอยากได้ถูกกว่านี้มีไหมพี่ 4K
โอ้มีครับมีตอนนี้มีตัวใหม่เข้ามาเลย
ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ตัวใหม่ล่าสัตว์เลยครับมานี่มาดูอ๋อล่าสุดแล้วครับมาดูกัน
ไหนพี่ ล่าสุดพี่ละ <laughs> นี่
นี่เลยครับตัวนี้
iSUPER Dash Cam Pro
Dashcam Pro ชัดกว่าทนกว่า 4K นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้เลนส์ Sony ด้วย
ใช้ตัวเลนส์ของ Sony
Sony IMX 335 นะครับมันจะดีเรื่องอะไรเรื่องความคมชัดความเสถียรภาพชัดนะครับ
อ่าฮะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่ของคนไทยเอง
ใช่ครับเป็นแบรนด์คนไทยที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ดีเทียบเท่ากับแบรนด์ของจีน ที่เป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับไม่ใช่เราเอาแบรนด์ที่แบบไม่ใช่แบรนด์แบบ
ป้า ไม่ใช่ฮะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรนี้
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่เอาเราขายเน้นขายของที่มีคุณภาพกับ iMuki กล้องหน้าเดียว 2390 ยังไม่รวม memory
มาถึงนี่เราต้องติดหน้าหลังเท่าไหร่พี่
โอเค หน้าหลัง 2990 นะครับ
2990
ยังไม่รวม mem ถ้ารวม mem หน่อยก็อาจจะบวกไปหน่อยอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกเป็น64หรือ128
อันนี้ได้ถึง128ด้วย
ใช่
ป๊าด
รองรับถึง 128 กิกข้อดีของตัวนี้คือมันมีเรื่องของ
โอเค
super capacitor มันจะคืออะไรจะดูเรื่องของความทนทาน
ไม่บวมไม่ระเบิดไม่อะไรแล้ว
มันไม่บวมไม่ระเบิดทนความร้อนใช้งานได้นานขึ้น
คนไทยทำเอง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ของที่มันเหมาะสมกับสภาพอากาศประเทศไทย
ถูกต้องครับ
กล้องติดหน้ารถยนต์รุ่นก่อนๆนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมใช่ไหมฮะลิเธียมไอออนเนี่ยแล้วพอเวลามันโดนแดดนานๆมันเกิดการบวมมันเกิดการระเบิด
ใช่ ร้อนระเบิดอันตราย
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็น supercapacitor เลยเพราะฉะนั้นจบแล้วก็ใช้ได้ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมอีกโอ้โห
ใช่ ใช่ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของการสาย hardwire kit ที่รองรับในการที่จะต่อตรงเข้ากับฟิวส์ของรถเลยช่วยในแง่ของเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้ที่จุดบุหรี่ ที่จุดบุหรี่รถก็ยังจะใช้ได้เหมือนปกติจะรองรับเรื่องของการโหมดของ parking mode เวลาเมื่อไหร่ที่มีกระแทกที่รถ เพราะฉะนั้นมันก็จะบันทึก
รถจอดอยู่
มีคนมา
รถมาชน
ชน
ปึ้ง
บันทึกเลย
มันก็จะบันทึกเลยทันทีแต่เขาจะบันทึกก่อนหน้านั้นด้วย
ใช่ ใช่
มันก็คือจะเห็นภาพระหว่างที่จะเข้ามาชนด้วยป๊า
ใช่ เราก็จะได้อย่างน้อยก็ปลอดภัยระดับหนึ่งมากขึ้นไป
อ่าฮะโตโยต้าฮอนด้ารถตลาดอะไรพวกนี้ได้หมดของผมฮุนได H1 ได้
สบายเลย
เบนซ์ BM ได้ไหมพี่อันนี้มีปัญหามากเบนซ์
โอ้
BM Volvo มีได้ไหมพี่
ติดมาเยอะแล้วครับ
ได้ด้วย
ใช่
คือเบนซ์เนี่ย จะต้องติดของเบนซ์อย่างเดียวแต่อันเนี้ยของเราติดได้
ติดได้ครับรถทุกคันน่ะมันจะมีช่องของเรื่องของฟิวส์ที่สามารถที่ไปเชื่อมต่อได้โดยที่ฟิวส์ที่ไม่ได้ไป รบกวนอะไรกับรถหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับเวลาเราเข้าไปต่อกับกล่องฟิวส์มันก็จะเข้าไปตรงที่ฟิวส์รถ
เสียบฟิวส์เลย
ใช่ไม่ต้องไปตัดต่อเลยครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ เป็นตัวอะแดปเตอร์ของที่แปลงไฟมาเข้ากับกล้อง
ของแปลงไฟเข้ากล้องโอเค
ใช่ครับ
พี่ผมลืมถามอีกอย่างการรับประกันของสินค้า
1 ปีครับมีปัญหาดูแลให้เลยครับ
1ปี ถ้าสมมุติว่าเอาไปแล้วมันดับ มันแบบว่ามันใช้ไม่ได้มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนตัวใหม่ไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนตัวใหม่ไม่ได้ส่งซ่อม
ใช่ ไม่ซ่อมครับเสียเวลาลูกค้า
เกิดเขาเข้ามาเดือนที่11
ก็ต้องเปลี่ยนครับ
ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย
ตามที่ บอกลูกค้าไป
ถ้ารับประกันขนาดนี้ผมมั่นใจได้เลย ใช้เผื่อแล้วราคาไม่แพงด้วยการออกแบบดีไซน์นี่เล็กกระทัดรัดมากแบบนี้ติดเข้าไปไม่ต้องแบบไปยื่นไปห้อยไปอะไรลงมานี่คือติดเข้าไปกับตัวกระจกตรงนี้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ หน้าจอขนาด3นิ้วเห็นได้ชัดนะครับดูดีไซน์วัสดุก็เป็นพรีเมียมเป็นแบบวัสดุที่ระบายความร้อนได้ดี
หน้าจอ3 นิ้ว กล้องหลังก็สามารถปรับได้
ใช่หมุนได้เลยครับ
หมุนได้เลย
บางคนเขาก็เอาไปติดแบบถ่ายในรถ
แบบ พี่ไม่เอานะไม่เสนอนะไม่เอาเพราะว่า
ทำอะไรในรถ
ฮะ
นะ
ก็ติดข้างหลังดิติดมันต้องมองเห็นไกลๆติดในรถ
ไม่บางคนเขาแบบถ่ายไปดูลูก
ยังอีกพี่ยัง
ยังไม่จบ แสดงมา
ให้อยู่ในรถอีก
มีแผล
<laughs> อยู่ในรถไม่ดีพี่ไม่ดีไม่ดีให้ติดข้างนอกอะไรอย่างนี้เฮ้ยในราคา
อ๋อไม่ดีนะโอเค
2,000 กว่าบาทอ่ะตีไป 3,000 พร้อมติดตั้ง
ครับ
ว่าได้ 4K ด้วยแล้วเดี๋ยวคุณภาพภาพมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวนี้แหละพี่ถ้างั้นจัดเลยครับ
ลองเลยครับลองเลยแนะนำครับ
โอเค การเดินสายการเก็บสายนะครับเรียบร้อยมากแล้วก็การเชื่อมการต่อสายเนี่ยไม่ได้ตัดสายอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเขาจะใช้การเดินสายแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับแล้วก็ตัว hardwire kit นะครับที่แบบว่าจอดแล้วมันจะบันทึกภาพตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับรถยุโรปก็สามารถติดตั้งได้ด้วยเช่นกันนะครับติดกล้องหน้าเสร็จแล้วความละเอียดขนาด 4K นะครับแล้วก็เราก็ติดกล้องหลังไปด้วยนะครับในตัวความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ ตัวกล้องนะครับสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยนะครับสามารถดูได้แบบ real time เลยแต่ในรุ่นนี้ยังไม่มี GPS นะครับก็สามารถที่จะดูแล้วก็ดาวน์โหลดเหตุการณ์ลงมาได้เลย นี่เชื่อมต่อกล้องหรือว่าจะดูแบบว่า ทั้งหน้าทั้งหลังพร้อมกันแบบนี้ก็ทำได้นะครับผมใครที่แบบว่าไม่อยากไปกดที่ตัวกล้องแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ตั้งค่าได้เลยนะครับอันนี้คือ ดีมากๆ โอเคครับผมจะมาสรุปการใช้งานนะครับของกล้องติดหน้ารถยนต์นะครับของ iSUPER นะครับราคาประหยัดนะครับเพียงแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับเขาก็จะได้ไปพัฒนานะครับตัวอุปกรณ์ของเขานะครับให้มันดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับตอนนี้นะครับสำหรับผมนะครับตัวกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับตอนกลางวันนะตอนกลางวันถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับสามารถที่จะเก็บรายละเอียดนะครับได้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ชัดมากๆนะครับกล้องหลังเนี่ย ข้อเสียก็คืออาจจะเป็นที่กล้องหลัง เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ส่วนกลางคืนนะครับกล้องหน้าก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับยังเห็นทะเบียนยังเห็นอะไรนะครับส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยยังเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกล้องหลังก็ใช้งานได้แต่ถ้าเกิดว่ามีรถเข้ามาใกล้ๆนะครับเราก็จะสามารถที่จะเห็นทะเบียนเขาได้เช่นกันนะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับใช้งานได้นะครับตามที่กล้องติดหน้ารถยนต์มันควรจะเป็นนะครับก็สรุปคร่าวๆเลยว่าราคานี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับแล้วก็การติดตั้งไม่มีการตัดสายอะไรพวกนี้เลยก็เสียบเข้าช่องฟิวส์ได้เลยไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อสายนะครับก็ดี ใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านใต้นะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้นะจ๊ะ